ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงปลา แกงเผ็ดปลา ย่าเตรียมทำปลาไว้แล้ว แต่วันนี้จะแกงพริกขี้หนูอ่ะ ไม่มีพริกแกง ย่าบดพริกขี้หนูไว้แล้ว อ่อมปลาก็ได้ จะเรียกอ่อมปลาก็ได้ แค่นี้ เดี๋ยวดูพริกก่อนว่าจะเผ็ดมากหรือเปล่า เดี๋ยวเผ็ด เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ มันจะเผ็ดเกินไป อันนี้ก็เป็นพริกไทยใส่ไปเลย ใบมะกรูดหน่อยนึง กระชายหน่อยนึงใส่ไปเลย เหมือนแกงป่าแต่ว่าย่าพริกแพงเอาพริกขี้หนูเอา มันไม่มีพริกแกงคั่วไง ไม่ได้ ฉุนมาก ย่าก็จะปรุงไปแล้วก่อนเลย ปลาสองตัวเอง ใส่ซุปคนอก้อนนึง ย่าติดซุปคนอชูรสหน่อยนึง <coughs> พริกขี้หนูฉุนมากเลย ใส่น้ำตาลสักสองก้อน น้ำปลาก็แกะไม่ออก เอาขวดนี้ก่อน ใส่น้ำปลากัน ปรุงรสให้มันเรียบร้อยไม่มีเครื่องปรุงมีแค่นี้ก็พริกแกงเอา น้ำคงจะน้อยไปแล้ว เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน ย่าก็จะใส่ปลาเลยเนี่ยปลาสองตัว นี่ <coughs> ฉุนพริกขี้หนูมากเลย เทไปเลย ไม่ต้องรีบนะ โอ้โหน้ำไม่น้อยเนี่ยใส่พอดีแค่นี้ ทีนี้แหละ <coughs> ก็รอเดือด ฉุนมากอ่ะ ฝาหม้อเนี้ยปิดแล้ว ฉุนพริก กับข้าวหมดเนี่ย หมูย่ามีผักดอกย่าก็เลยจะใส่เลยใส่ไปเลยดีกว่า ผักปลาได้สุกพร้อมกันเลย <coughs> ฉุนพริกขี้หนูมาก เดือดแล้ว เดี๋ยวชิมรสก่อน ว่าไม่เผ็ดเดี๋ยวเราใส่พริกขี้หนูอีกหน่อย โรยพริกไปเลยอะพริกสดเนี่ย เฮ้ แต่งสีสัน แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ใบกะเพราใบกะเพรามาแล้ว ต้องให้ปลาสุกอีกหน่อย หอมกระชายมาก พอรสชาติอร่อยพอนั่นเราก็ใส่ใบกะเพราเลย ใส่เรียบร้อยก็สุก อร่อยแล้ว เผ็ดนิดๆพอ เผ็ดเยอะแล้วย่าจะกินไม่ได้ รอปลาสุกก็ใช้ได้แล้ว ผักดอกนี่กิน อร่อยอยู่ แต่น้ำแกงอร่อยจะชิมน้ำแกงอีกรอบไหม ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนะ ทำกับข้าวเนี่ยเราก็กินตามปากเรานี่แหละ คน กินแบบไหนเราก็ปรุงแบบนั้นแหละ ถ้าเรากินหวานหน่อยเราก็ใส่น้ำตาล ถ้าเราไม่กินหวานเราก็ใส่แต่ น้ำปลาชูรส สุกแล้ว เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลย เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยแล้วกำลังเดือดปลาคงสุกแล้ว ก็ตักเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้คงจะมีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ